แมงอะไรผมตรง
แมงหมี
แมงอะไรรวย
แมงมีตัง
ผิด
แมงอะไร
แมงเหมา อยู่อะไรต้องกลับมา
ยูเทิร์น
ผิด
ยูอะไร
ยูมานี่
ปลาวาฬอะไรใส่เสื้อสีชมพู
ประวันตัวผม
ปลาวาฬเป็นผู้หญิง
ม้าอะไรสีชมพู
ม้าพิง
ผิด
มาเลย
ม้าโพนี่ อีอี
ต้มอะไร ต้องใช้น้ำร้อน
ต้มไก่